เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม VoidTrain Part ที่ เก้า กันแล้ว รู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้เราทำเลยนะเนี่ย นอกจากฟาร์มของฟาร์มเหล็กแล้วก็มา research ของเนี่ย รู้สึกว่าตัวเกมมันมีอะไรค่อนข้างน้อยนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็น Early Access อยู่อะเราคิดว่าเกมนี้อาจจะเล่นได้อีกไม่กี่ part นะ เพราะว่ามันน่าเบื่อมาก มันน่าเบื่อมากถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากฟาร์มของอะนะ เราคิดว่าเดี๋ยว part นี้เราจะมาสร้างต้นไม้กันดีกว่า เราจำได้ว่าเรามีต้นไม้อยู่ เออ ต้นไม้อยู่ไหนเนี่ย ต้นไม้นี่อันนี้ต้นไม้พวกนี้นะ เรามีทั้งหมดหกเมล็ดนะ ต้นไม้ของเราเนี่ย วันนี้เราจะมาสร้างต้นไม้กันดีกว่า ปลูกต้นไม้กันมันต้องใช้อะไรบ้างเนี่ย ปลูกต้นไม้ใช้ของไม่ค่อยเยอะนะ มันใช้แค่น็อตแล้วก็ออร์แกนิกเองอะแล้วก็ไม้ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะวางชิดๆกันไว้นะ มันจะได้ประหยัดพื้นที่มากขึ้น เออ นี่แปะเข้าไปโอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งแปะเข้าไปโอเค น่าจะพอแล้วนะสามอันอะเดี๋ยวเรามาสร้างกันก่อน สร้างน็อตก่อน ต้องใช้น็อตทั้งหมดหกตัว เดี๋ยวเราต้องเอาออร์แกนิกมาใส่ด้วยนะ ออร์แกนิกเราจำได้ว่าเรามีอยู่เยอะนะ นี่ออร์แกนิกนี้มีเต็มเลย อ่ะโอเค แล้วก็ไม้ด้วย ต้องใช้ไม้ด้วยนะ นี่โอเคเรียบร้อย มาสร้างกันก่อน ครบแล้ว เดี๋ยวต้องเอาน็อตมาด้วยนะ น็อตหกตัว น็อตหกตัวตรงนี้ เดี๋ยวสร้างเพิ่มอีกตัวหนึ่ง น็อตอีกหนึ่งตัวนี่ สร้างมาก่อนใช้เวลาห้าวิ เดี๋ยวเราเก็บของด้วย ของที่มันรกตัวเนี่ย อ่ะ อันนี้เก็บไป แล้วก็ไม้นี่เต็มเลย <laughs> ไม้นี่เต็มตัวไปหมดเลยนะ อันนี้เก็บเข้าไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็น็อตมา นี่สร้างเข้าไปปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้ว เอาต้นไม้มาใส่หรือเปล่าอ่ะ ต้นไม้ของเรานี่ อันนี้ อ่ะ ลองมาใส่สิ แล้วปลูกต้นอะไรดีอ่ะ แล้วปลูกต้นนี้ดูไหม เป็นแบบว่าต้นไม้ปริศนานะต้นนี้ ลองปลูกดูแล้วกันนะ นี่ปลูกขึ้นมา เอ้ยมันปลูกได้แบบหลายอันด้วยเหรอ มันยัดทีเดียวได้หลายอันด้วยนะเนี่ย มันใส่ทีเดียวได้สามอันเลยเนี่ย ใส่เข้าไป แต่ใช้เวลาโคตรนานเลย ห้าร้อยวิเลยเหรอ โคตรนาน <laughs> นานมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวอีกอันปลูกต้นชาแล้วกันนะนี่ โอเค ต้นนี้มันจะโตมาเป็นต้นอะไรหรือเปล่า อย่าบอกว่าเป็นสัตว์ประหลาด <laughs> คงไม่ใช่หรอกมั้ง เดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อดีกว่านะ ไปเราไปข้างหน้ากันต่อครับ นี่เดินทางข้างหน้า เดี๋ยวเราต้องเก็บของไปด้วยระหว่างทางนะ ในเกมนี้มันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ นอกจากฟาร์มของแล้วก็เอาของมา research อะแล้วก็ตอนนี้ไม่มี quest แล้วด้วยนะ quest ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็ไม่มีไอ้พวกดินแดนใหม่แล้วนะ อาจจะต้องรอให้มีการอัปเดตสัตว์ประหลาดเพิ่มมานะ มันอาจจะสนุกกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีสัตว์ประหลาดนะ มีแค่ตัวฉลามบินได้ แล้วมันก็มาแค่ตอนแรกด้วยนะ <laughs> มาแค่ตอนแรกตอนเดียวเลย ก็ไม่เคยมาอีกเลยนะ แค่เราผ่านมิติมาแล้วก็ยิงมันตามมันก็หายไปแล้วอะก็เลยคิดว่าอาจจะต้องรออัปเดตเพิ่มนะ ให้มีสัตว์ประหลาดมากขึ้น เอ้ยตรงนั้น นั่น puzzle นี่ใช่ไหม ต้นไม้เราโตหรือยังเนี่ยตอนนี้ ต้นไม้ปริศนาอีกสามสิบห้าวินะ แป๊บเดียวก็จะโตแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อนดีกว่า เอ้า รถไฟ รถไฟเราหยุดเฉยเลย อยู่ๆรถไฟก็หยุดนะ เดี๋ยวนี้มาเผาแร่ดีกว่านะ เผาแร่เหล็กไป เผาแร่เหล็กสามอันครับ โอเคเรียบร้อย แล้วก็อันนี้เราเหลือต้นไม้อีกอันหนึ่งนะ ต้นไม้ปริศนาเนี่ย เอ้ยโตแล้วเหรอ อ๋อยังยังอีกสิบห้าวิ รอเลยครับอยากรู้ว่าถ้าโตมาจะเป็นต้นอะไรนะแล้วทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยเนี่ยแต่ละต้นแต่ละต้นหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะเนี่ย มันแบบหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเอ้ยนี่จะโตแล้วจะโตแล้วตอนนี้จะโตแล้วนี่โตขึ้นมาแล้วคืออะไรอ่ะมันได้ไม้นะ ลองปลูกอีกสิ ถ้าเราปลูกอีกมันจะได้อะไรหรือเปล่าเอ้ยอันนี้โตแล้วโตขึ้นมาแล้วต้นพริกนี่เก็บได้อันนี้เอาไว้กินนะแต่เราสามารถทำให้มันกลายเป็นอาหารได้นะโดยการที่แบบทำในเครื่องปรุงอาหารอะเครื่องปรุงอาหารเหรออันนี้เหรอใช่อันนี้หรือเปล่าหมายถึงอันนี้หรือเปล่าเนี่ยน่าจะต้อง research เป็นขั้นสองนะไอโต๊ะอาหารนะมันถึงจะสามารถเอาพริกหยวกมาทำอาหารได้เนี่ย อันนี้มันทำไม่ได้นะเออแล้วก็เรามาสร้างกรงให้น้องดีกว่านะสร้างที่อยู่ให้น้องกันดีกว่าขอดูก่อนว่าใช้อะไรบ้าง สร้างที่อยู่ให้น้องอันนี้ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสร้างให้น้องมีที่อยู่กันหน่อยนี่วางเข้าไปอย่างนี้สามอันเลยครับทำไมอันนี้วางไม่ได้เนี่ยเนี่ยวางไม่ได้นะมันวางได้แค่อันเดียวเท่านั้นเลยอะแล้วถ้าเราสร้างอันนี้เสร็จมันสร้างได้ต่อหรือเปล่า เอออ๋อโอเคไม่ได้จริงด้วยนะแปลว่ามันให้อยู่ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนี่ตัวนี้แล้วกันเอาตัวนี้มาอยู่ เอาเอาใส่เข้าไปไงอ๋อเอาเอ้ยเอ้ยน้อง น้องโอ้โหน้องเกือบไป <laughs> น้องเกือบบินไปแล้วเนี่ยเอามาใส่เหรอ กดตัว E ใส่เข้าไปนี่โอเคได้แล้วได้น้องมาแล้วน้องชอบกินเห็ดนะแต่เราไม่มีเห็ดให้ดิ น้องอดกินไปก่อนนะ <laughs> พอดีว่าไม่มีเห็ดให้เอ้ยตรงนี้มีนี่อยู่มีรถไฟมีรถไฟขอขึ้นไปหน่อย ขึ้นไปดูของหน่อย มีอะไรไหมครับรถไฟเรามันจะหยุดเองนะถ้าเราออกจากรถไฟอ่ะมันกลัวว่าเราใจนี่ไงมันกลัวว่าเราจะแบบว่าตามรถไฟไม่ทันแล้วแบบรถไฟทิ้งเราไปไงมันก็เลยหยุดให้เราอัตโนมัตินะเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บก่อนดีกว่านะของเยอะมากเลยตอนนี้ ของเก็บเข้าหีบไปให้หมดนี่อ่ะอันนี้ทองแดงเก็บไป โอเคเรียบร้อยของ research เรามีอะไรบ้างในตอนนี้ก็มีพวกแลบขั้นสองนะรู้สึกว่าของ research แต่หลังๆมันจะเป็นของที่เป็นแบบ up ระดับเฉยๆนะมันไม่มีอะไรเพิ่มและอันนี้มันก็เป็นของที่เอาไว้ทำให้มันกลายเป็นระดับอื่นได้นะไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆแล้วอะมันแบบค่อนข้างเดิมๆนะโอเคไปข้างหน้ากันต่อดีกว่าไปครับไปครับเดินทางต่อเดินทางต่อเดี๋ยววันนี้เราไปลง dungeon สักหน่อยดีกว่านะถ้าเราลง dungeon มันจะได้หีบมาแล้วก็ได้นี่ด้วยแล้วก็จะได้พวกวัตถุดิบด้วยนะได้พวกเหล็กได้พวกไม้อะไรพวกนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปลง dungeon กันดีกว่าแต่ต้องระวังตายหน่อยนะถ้าตายนี่ของหล่นหมดเลยนะบอกเลยที่ dungeon ถ้าเราตายมันจะแบบไม่ได้ของเลยนะแล้วก็เสียของที่อยู่ในตัวไปหมดเลยด้วยไม่แน่ใจว่าเสียปืนไปด้วยหรือเปล่านะไอ้ปืนกลของเราอะเรามีปืนกลอยู่นะแต่ไม่เคยใช้เลยใช้น้อยมากเลยนะ <laughs> พอดีว่ามันต้องสร้างลูกขึ้นมาไงก็เลยเปลืองอะไม่ค่อยอยากจะใช้เราก็เลยใช้แต่ปืนพกอันนี้ไงปืนพกเราค่อนข้างจะแรงนะเพราะว่าเราแต่งมาเยอะ <laughs> ปืนพกแรงตั้งสามสิบกว่าเนี่ยเฮ้ยอันนี้มีเหล็กอยู่เก็บเหล็กก่อนเก็บเหล็กหน่อยครับโอเคเก็บเหล็กมาอันนี้มีไม้ด้วยเก็บไม้ก่อนนี่เก็บมาเก็บมาเก็บของมาให้หมดเลยเอ้ยตรงนั้นมีของนั่นน่ะเราเห็นเรืองแสงอยู่ตรงนี้ตอนนี้เรามี driller แล้วด้วยนะเราสร้าง driller มาแล้วนี่เครื่อง driller ของเราอันนี้อ่ะเอาใส่เข้าไปแล้วก็เอาช้างไปเก็บด้วยช้างอันนี้นี่ใช้เยอะมากโอเคเรียบร้อยแล้วก็เก็บของก่อนโอเคเก็บไปให้หมดโอเคครับตอนนี้ของโล่งแล้วไปฟาร์มของกันต่อดีกว่า เจอเด็กครับเจอเด็กเก็บไม้ด้วยเฮ้ยระเบิดแป๊บนึง <laughs> หยุดรถไฟก่อนย้อนกลับด่วนๆเลยระเบิดเต็มเลยนะข้างหน้า โอ้โหระเบิดโอ้โหโดนเต็มๆเฮ้ยอันนี้อย่าระเบิดนะ อย่านะถอยมาก่อนอย่าพึ่งระเบิดอย่านะ <laughs> อย่าพึ่งระเบิดนะครับอันนี้อ่ะโอ้โหระเบิดโอ้โหระเบิดเต็มทางเลย อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งระเบิดนะรถไฟเราเสียหายหรือเปล่าเนี่ยรถไฟเราพังหรือเปล่าดูก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน <laughs> เดี๋ยวพังเดี๋ยวพังรั้วก็เหมือนกันเนี่ยซ่อมรั้วก่อนนี่ซ่อมเข้าไปโอเคเจ็ดสิบแล้วไปไปข้างหน้าต่อครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะต้องยิงระเบิดเคลียร์ทางไปด้วยนะไปเดินทางไปข้างหน้าต่อระเบิดเต็มทางเลยนะครับเมื่อกี้ระเบิดเต็มรถไฟเราเลยนะโดนเต็มเต็มบอกเลยว่าเลือดรถไฟนี่ลดไปเยอะเลย นี่เดี๋ยวเราต้องยิงก่อน ยิงไม่ค่อยตรงนะเกมนี้รู้สึกอะเห็นปะ <laughs> ยิงไม่ตรงเลยนะแต่เวลาเราไม่เล็งมันจะตรงขึ้นเนี่ยดูเอ้าก็ไม่ตรงเหมือนกัน <laughs> ไม่ตรงเหมือนกันเลยนี่ยิงเข้าไปเอ้ยไม่โดนเลยอะ นี่ยิงให้หมดระเบิดพวกนี้ระเบิดพวกนี้มันจะทำลายรถไฟเราได้แล้วไม่เคยรถไฟพังนะแต่ก็ไม่อยากลอง <laughs> ไม่อยากจะลองรถไฟพังเหมือนกันนะเหลือเยอะจังเลยนะระเบิดเนี่ยยิงก่อน หมดยังอะโอ้โหเหลือเพียบ <laughs> เหลือเต็มทางเลยเก็บเหล็กก่อนตรงนี้อ้าวไม่ใช่เหล็กหน้าอันนี้ไม้ยิงให้โดนหน่อย <laughs> ยิงไม่ค่อยจะโดนเลยโอเคเรียบร้อยนี่อันสุดท้ายเก็บของต่อได้ครับตอนนี้ทางโล่งแล้วครับเฮ้ยตรงนี้เหล็กเยอะนะเนี่ยอุ้ยเหล็กสามอันเลยตรงนี้เก็บมาก่อนเลยเหล็กสามอันเลยตรงนี้ เหล็กยังเยอะเลยครับโอเคเก็บมาแล้วสามอันของเราเต็มไหมไม่เต็มนะโอเคเก็บของกันต่อครับเราไม่แน่ใจว่าเราเลย dungeon ไปหรือยังนะเราเลยไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ dungeon เนี่ยมีไหมเนี่ยข้างหน้าเราน่าจะเลยไปแล้วแหละคิดว่า dungeon เนี่ยน่าจะเลยไปแล้วนะโอเคนี่เก็บมาด้วยไปข้างหน้าเราเห็นปิงอยู่นะนี่นี่นี่ปิงปิง ปิงต้องยิงก่อนเอ้ยมันแอบมันแอบแอบอะไรครับ <laughs> นี่โดนยิงครับโดนยิงห่างเลยนี่เก็บของด้วยเก็บของด้วยครับโอเค คือคนดูที่ดูนี้อาจจะเห็นคลิปว่าคลิปเราสั้นๆนะแต่จริงๆแล้วเวลาเราจะผ่านมิติแต่ละมิติเนี่ยใช้เวลาเกือบชั่วโมงเลยนะบอกเลย <laughs> เก็บของตามทางไปเป็นชั่วโมงบอกเลยมันก็เลยแบบว่าค่อนข้างจะแบบไม่มีอะไรทำนะก็คือเกมฟาร์มของล้วนๆเลยเนี่ยเกมนี้เกมฟาร์มของชัดๆเลยมีเก็บเหล็กด้วยเก็บเหล็กระหว่างทางโอเคเดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันต่อเลยดีกว่านะเดี๋ยวเราจะเร่ง speed ไปเลยนะถ้าเจอ dungeon เดี๋ยวเราจะแวะแต่ถ้าไม่เจอเราก็ผ่านประตูมิติไปเลยนะโอเคเราไปกันเลยดีกว่าเราไม่เจอ dungeon แต่เราเจอ puzzle นะเนี่ยจุดตรงนี้มันมี puzzle อ่ะไป puzzle กันดีกว่านะเราจะไปเอา puzzle ครับเออเราต้องสร้างนี่ด้วย throwing ring นะ throwing ring มันสร้างตรงไหนอะตรงนี้ป่ะถ้าเราจำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดน่าจะสร้างในนี้ป่ะอ๋อนี่ไง throwing ring สร้างไปสักยี่สิบแล้วกันนะเผื่อเผื่อกลับไม่ได้นะสร้างไปยี่สิบอันเลยแล้วกัน นี่สร้างไปเลยครับสี่รอบครับโอเคเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเก็บเหล็กด้วยอันนี้เราจะเผาแร่ไว้ด้วยเผา copper ไว้อ่ะห้าอันทำไมตรงนี้มันมืดจังเนี่ยโดนบังแสงอาทิตย์นะเนี่ยตรงนี้มืดเลย <laughs> รถไฟมืดตึ๊บเลยนะครับตอนนี้เออเดี๋ยวเราเก็บแร่ก่อนอันนี้เก็บเข้าไปแล้วก็อันนี้ด้วยแร่ธรรมดาของเราเนี่ยเก็บเข้าไปให้หมดเลยโอเคเราไปกันเลยดีกว่านะตอนนี้ได้ throwing ring มาแล้ว throwing ring มันใช้ไงอ๋อกดตัว Q โอเคไปข้างหน้ากันครับเราจะไปประจนภัยข้างหน้ากันครับตรงนั้นก็ได้หรือเปล่าอ่ะ ไอ้ก่อไม่ถึงแล้วน่ะจะไปแก้ puzzle ครับนี่มาทางนี้เออเรา save สักหน่อยนะ <laughs> save สักหน่อยกันตายครับ กด save ครับนี่โอเค กันตายกันตาย แล้วก็อันนี้ก็มาโอเคจะถึงแล้วนะ ตอนนี้ใกล้จะถึง puzzle แล้วอุ้ยตรงนี้มันไกลกันจังเนี่ย อุ้ยตรงนี้โคตรห่างกันเลย จะถึงไหมเนี่ย เออมันจะไปถึงเหรอ เอออ๋อตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่นะ นี่เกาะตรงนี้ขึ้นไปครับโอ้โหหมุนตัว <laughs> หมุนตัวขึ้นมาเลยนะเกาะได้ไหมเนี่ย เอาเกาะไม่ได้เหรอเอามันติดอ่ะมันเกาะไม่ได้อ่ะ ตรงนี้มันเกาะไม่ได้นั้นไปทางนี้แล้วกันนี่ไปข้างหน้าครับเอ้าอันนี้ปาไม่ได้เหรอ อันนี้เหมือนจะปาไม่ได้นั้นปานี้แล้วกันนี่ อันนี้ได้อยู่โอเคโทลิ่งลิงเหลือสิบแล้วนะต้องเหลือไว้กลับด้วย <laughs> ไม่งั้นตายได้นะบอกเลยถ้าไม่เหลือไว้กลับนี่เราจะตายได้นะอาจจะไม่ได้กลับบ้านก็ได้นะครับถ้าโทลิ่งลิงหมดเนี่ย โอเคมันเป็น puzzle อันเดิมจริงด้วยนะมันก็คืออันที่เราต้องจี้ไฟให้หมดนะจี้ไฟให้หมดทุกอันอะโอเคอันนี้อันนี้ไปไหนอะ อันนี้นี่มันจีอยู่ปะเนี่ยอ๋ออันนี้มันเป็นสองเส้นนะ สองเส้นจีอย่างนี้โอเคนี่อย่างนี้นะถูกไหมเนี่ย ถูกหรือเปล่าเนี่ยถูกเลยมั้ง <laughs> ไม่รู้นะว่าถูกหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปเอานู้นต่อนี่อันนี้ต่อไม่รู้เหมือนกันว่าทำถูกหรือเปล่าเนี่ย นี่อันนี้มาจีไฟครับจีไฟ เอออันนี้ป่ะนี่สองเส้นนี้แน่นอนเฮ้ยทำไมอันนี้มันไม่ติดอ่ะ มันไม่ติดเส้นนี้อ่ะเนี่ยเส้นด้านซ้ายมันไม่ยอมติดอ่ะหรือว่าในนี้มันมี ในนี้อาจจะมีอีกก็ได้นะยิงก่อน มีไหมครับในนี้ในนี้มีอะไรให้จีไหม ไม่มีนะในนี้ไม่มีโอเคนั้นก็ต้องเป็นเส้นนี้แหละเส้นนี้เท่านั้นครับนี่หมุนดูให้ตรงๆหน่อย โอเคตรงนี้มันได้นะแต่ทำไมเส้นนี้มันไม่ได้เนี่ยเส้นเนี้ย เส้นนี้มันเป็นอะไรทำไมมันไม่ได้อะ มันไม่ได้เฉยเลยนะอาจจะผิดตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้นะ ขอลองหมุนไปตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้เปล่าอาจจะตรงนี้ก็ได้นะ อันนี้เอามาหมุนก่อน หมุนอันนี้หมุนตรงๆปึ๊บ ใช่ไหมเนี่ย โอเคอย่างนี้แล้วก็อันนี้เปลี่ยนแล้วนะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วมีที่ให้เกาะไหมเนี่ยตรงนี้ เอาที่ให้เกาะมันอยู่ไหนอะตอนแรกมันมีอยู่เลยไม่ใช่หรอ เอ้ยจำได้ว่าตรงนี้มีที่ให้เกาะอยู่นะโอ้โหโดนแสงจี้ตา <laughs> ตาบอดพอดีนี่ปาตรงนี้ไปปึ๊บแล้วก็ข้ามไปครับนี่โอเคอ๋อที่เกาะมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่แบบข้างใต้ก็เลยมองไม่เห็น แล้วก็มานี้ก่อน อันนี้แสงสีแดงเอามาจี เอ้าได้เลย ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยได้หรือยังอ่ะจีทีเดียวได้เลย <laughs> อยู่ๆก็ได้เฉยเลยนะผมไปไม่ถึงหีบครับจะเก็บหีบไม่ได้เก็บหีบก็ไม่ได้ปาตรงนี้ป่ะนี่อ่ะอย่างนี้แล้วก็มาเก็บหีบได้ยังโอเคเก็บหีบได้แล้ว หนักด้วยดิ <laughs> หีบหนักด้วยนะโอเคแล้วกลับบ้านกันดีกว่ากับรถไฟของเรานี่ขอก็ตรงนี้ไปโอเคนี่กลับมาถึงแล้วก็รถไฟกลับมาได้หีบมาแล้วนะ หีบอันนี้เอ้ยหีบอันนี้มันแปลกนะเนี่ยไม่เคยเจอหีบอันเนี้ยอ๋อเหมือนกันนะเป็นหีบเงินหีบเงินเราเคยเจอแล้วนะก็คืออันแรกที่เราเจอเลยหีบอะโอเคไปกันต่อครับเดินทางกันต่ออันนี้เก็บของด้วยได้ของมานิดหน่อย เก็บช้างก่อนช้างเอ้าอ๋อนี่น้ำแข็งนี่นาน้ำแข็งเรากินเลยก็ได้มั้งเพราะว่าเราหิวน้ำอยู่แล้วอะ ขอทำน้ำแข็งก่อนต้มน้ำก่อนต้มน้ำกินหน่อยไปกันต่อครับเดินทางกันต่อเดี๋ยวเราก็รอให้ข้ามมิติเลยไหมเอ้ยแป๊บหนึ่งขอกลับไปดูต้นไม้ก่อนขอกลับไปดูต้นไม้ของเราสักหน่อยนี่ต้นไม้โตมาแล้วอันนี้ต้นชา เก็บมาไอ้ต้นปริศนานี่มันคือได้ไม้นะได้แต่ไม้อย่างเดียวเลยอะ ไม่ค่อยดีเลยอันนี้ชากินได้ไหมชากินไม่ได้นะอันนี้กินได้ แล้วก็ต้นไอ้ต้นประหลาดเนี่ยมันก็คือว่ามันได้ไม้อย่างเดียวเลย มันไม่ได้อย่างอื่นเลยนะได้แค่ไม้โอเคเราเก็บของไปเก็บต้นไม้ไปนะครับเรียบร้อยแล้วก็นี่ซิงค์เต็มตัวเลย <laughs> ซิงค์นี่เต็มเลยนะครับอันนี้เก็บไป โอเคเดี๋ยวเราเดินทางให้ถึงประตูมิติต่อไปเลยนะเราจะเร่งไปแบบว่า speed ไวๆเลยมาถึงประตูมิติกันแล้วครับโอเคเราเก็บของก่อน <laughs> พอดีว่าตอนนี้จะหิวน้ำตายแล้วเนี่ยจะหิวน้ำตายเอาได้นะนี่เก็บตรงนี้มาเก็บไม้ด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม้อันนี้เหล็กมีน้ำแข็งไหมเนี่ยแถวนี้จะหิวน้ำตายเอาได้แล้วตอนนี้เก็บไม้โอเคเราไปทำน้ำกินก่อนตอนนี้เราหิวน้ำจะตายแล้วขอไปทำน้ำกินก่อนนะครับอันนี้เราต้มน้ำทิ้งไว้โอเคเราก็กินไปแล้วก็ต้มต่ออีกต้องการน้ำครับตอนนี้จะหิวตายเอาได้นะเออแล้วก็มีน้ำแข็งอยู่โอเคเก็บของก่อนแล้วกันนะก่อนจะวาร์ปก่อนที่เราจะวาร์ปเราต้องเก็บของก่อนอันนี้เก็บไปอุ้ยเคมีเราหมดแล้วอ่ะเคมีเราหมดเกลี้ยงแล้วนะเราต้องตามหาเคมีด้วยปะเนี่ย เคมีหมดแล้วเก็บเคมีก่อนแถวนี้มีเคมีหรือเปล่าเนี่ยเคมีนี่ไงเคมีเก็บก่อนน้ำแข็งด้วยน้ำแข็งด้วยจะหิวน้ำตายเอาตอนนี้อ่ะเก็บน้ำแข็งก่อนมีเคมีอีกไหมเนี่ย ไม่มีเคมีแล้วหรออันนี้เหล็กเก็บก่อน เก็บเหล็กเอ้ยนี่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง มันจะไม่มีเคมีเลยนะเนี่ยหาเคมีไม่เจอเลยกลับไปกินน้ำก่อนแล้วกันตอนนี้จะตายแล้วจะหิวน้ำตายแล้วโอเคได้น้ำมาแล้วหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งอันก็ยังดีนะตอนนี้เราหิวอาหารด้วยนะ ขอกินอาหารด้วยแล้วกันทำอาหารก่อนห้าอันเลยนี่เอาอาหารมาครับเอามาปรุงอาหารหน่อยทำไปเลยห้าอันครับพอดีว่าจะหิวตายแล้วโอเคเรียบร้อยของเต็มตัวไปหมดเลยอะเก็บเคมีก่อนแล้วกันอันนี้โอเคเรียบร้อยโอเคตอนนี้เราเข้ามิติกันก่อนดีกว่านะก่อนที่จะทำอะไรเราเข้ามิติกันเลยดีกว่าจะเจองูอีกหรือเปล่าไม่อยากเจองูเดี๋ยวขอมอบได้ไหมขอแอบอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แอบมองตรงปล่องไฟจะไม่เจองูใช่ไหมขอแอบก่อน ไม่อยากเจองูที่มันอยู่บนหัวมันขนลุกอะมันโคตรขนลุกเลยนะแอบตรงนี้ก่อนไม่อยากมอง พอดีว่าไม่ชอบอะครับ ไม่มองนะไม่มอง โอเคไม่มองครับไม่มองอุ้ยอุ้ยโดนคนยิง เฮ้ยที่นี่เจอคนที่นี่เจอคน เอ้ยเอ้ยจะมาสู้กับเราอ่ะนี่ยิงเลยยิงหัวเลยแป๊บหนึ่งหาคนใกล้ๆก่อนนี่ตรงนี้ใกล้ตรงนี้มีคนใกล้ๆอยู่ ทำอะไรครับทำอะไรครับตัวนี้ถึกด้วยนี่โดนยิงไปเลยเอ้ยมีกระสุนปืนด้วยโอเคเก็บมาอันนี้อะไรอ่ะมีของด้วยตรงนี้โอเคเป็นของแต่งปืนได้กระสุนปืนกลมาสามนัดโอ้โหได้แค่สามนัดเองเหรอได้น้อยจัง <laughs> ได้โคตรน้อยเลยโอเคยิงคนก่อนนะตอนนี้มาเลยมาเลยพวกนี้ยิงให้ตายให้หมดนี่ยิงหัวเลยมีของไหมเอ้ย ไอตัวนี้มันตัวถึกยิงหัวก่อนนี่ยิงหัวไปโอเคเอ้ยได้ปืนด้วยมีปืน drop ด้วยนะเฮ้ยจะทำอะไรครับจะยิงผมเหรอยิงเลยนะยิงหัวเลยยิงหัวเลยยิงหัวเลยนี่เอ้ยมีกระสุนปืนด้วยโอเคแอบก่อน <laughs> ยิงหัวเลยนี่ยิงหัวยิงหัวเอ้ยยิงหัวยิงหัวเอ้ยไม่โดนทุบเลยครับทุบเลยทุบลับเลยครับมาให้หมดใครนี่ยิงยิงหัวไอ้นี่ตัวถึกตัวถึกตัวถึกก่อน ตัวถึกก็โดนทุบหัวไปดิตัวถึกที่โดนเราทุบหัวรับนะนี่ยิงยิงหัวยิงยิงหัวเรียบร้อยถึกแค่ไหนก็แพ้เราบอกเลยนี่ยิงหัวเอ้ยมันติดเหล็กติดเหล็กทุบหัวก่อนทุบหัวครับทุบหัว ทุบหัวนี่ทุบสลบเลยมีปืนอีกแล้วอะปืน drop เต็มเลยนะ แถวนี้มีคนอีกหรือเปล่าครับเอ้ยนั่นไงเจอคนแล้วเจอคนโอ้สองคนเลยเหรอตรงนั้น มาเลยมาเลยวิ่งเข้าไปจอเลยครับตัวระถึกนะเนี่ย <laughs> โดนยิงแทบไม่ตายเลยนี่ยิงหัวยิงหัวครับยิงยิงหัวครับยิงหัวเอ้ยไม่ตายทุบเลยทุบเลยนี่ทุบหลับเลยนี่ยิงหัวยิงหัว เอ้ยถึกจังยิงไม่เข้านะเนี่ยเอ้ยยิงไม่เข้าเอ้ยยิงเข้าไปโอเคเรียบร้อยได้กระสุนปืนด้วยอันนี้ของแต่งปืนนะ ของแต่งปืนอันนี้สีน้ำเงินของดีนะเนี่ยสีน้ำเงินอ่ะแล้วเอ้ย ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ อะไรอะไรครับยิงหัวนะยิงหัวนะทุบทุบตายนะทุบตายนะบอกเลยว่าทุบตายนะเวลาทุบมันเข้าเลือดเลยนะมันแบบไม่ไม่ติดก่อนนะเอ้ยโดนยิงโดนยิงแป๊บนึงขอดูของก่อน อันนี้ทิ้งไปแล้วกันนะเป็นของเขียวไม่เอาเอ้ยเอ้ยตัวนี้มันตัวใหญ่เฮ้ยเดี๋ยวโดนแน่โดนปืนกลแน่แป๊บนึงใส่ปืนกลก่อน มาเลยตัวนี้มันตัวใหญ่นะตัวนี้มันตัวถึกเนี่ย มาเลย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 อุ้ยถึกจัง ถึกเกินไปแล้วนะยิงเป็นร้อยเลยเนี่ยยิงเป็นร้อยยังตายยากเลยโอเคจัดการแล้วนี่ยิงตัวนี้ด้วยนี่ยิงหัวครับทุบทุบเลยนี่ทุบหลังเลยทุบหลังอะไรทุบหัวนี่ยิงยิงเอ้ยมันยิงไม่เข้าอ่ะมันติดเกาะนี่ยิงหัวยิงหัวนี่ยิงจ่อๆแล้วนะนี่ทุบทุบตายเลยนี่โอเคทุบทุบทุบเอาก็ได้ยิงไม่ตายเราทุบเอาก็ได้ทุบทุบหน่อยครับขอทุบขอทุบทีหนึ่งเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยหมดยังอ่ะ หมดแล้วมั้งอันนี้ได้ปืนด้วยนะแต่ปืนมันของเต็มอ่ะเราก็เลยไม่อยากเก็บนะปืนมันก็คล้ายๆกันนะแต่ก็มีความแตกต่างบ้างมีความแตกต่างเรื่อง damage บ้างนะปืนแต่ละปืนเนี่ย อันนี้ทิ้งไปโอเคของแต่งปืนบางอันเราก็ไม่เอานะปืนนี้นี่มันปืนเดียวกับเราเลยนะเนี่ยปืนเดียวกันเลยเนี่ยพันผ้าสีน้ำเงินอะเหมือนกันเป๊ะเลยอันนี้อะไรอ่ะอ๋ออันนี้ไม่เอาเอาแค่ของสีน้ำเงินครับกล่องพวกนี้เก็บได้หรือเปล่าอ่ะ ตัวถึกขอดูตัวถึกก่อนนี่ตัวถึกตัวถึก ตัวถึกมีอะไรไหมอ่ะตัวถึกปกติมันจะมีปืนนะปืนของตัวถึกมันจะแรงมากเลยนะมันจะแรงประมาณเก้าสิบอ่ะจำได้ไหมเมื่อ part ที่แล้ว <laughs> ตอนที่เราซิ่งรถไฟออกมาไงโดยที่แบบยังทิ้งปืนไว้ตรงพื้นอ่ะมันก็เลยทำให้ปืนเราหายไปเลยโอเคตอนนี้เราเก็บของก่อนดีกว่าคิดว่าคนน่าจะหมดแล้วนะ น่าจะไม่มีคนแล้วหรือเปล่าน่าจะตายหมดแล้วแหละเมื่อกี้เราเห็นน้องอยู่นะมีน้องอยู่ด้วยจำได้นี่มีน้องอยู่น้องสีอะไรอ่ะเฮ้ยน้องสีนวล วางไว้ก่อนแล้วกันพอดีว่ามันวางได้แค่ตัวเดียวอ่ะเฮ้ยน้องขอดูหน้าหน่อยดิอุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ เอาตัวนี้ดีกว่าน้องเปลี่ยนที่กันนี่เปลี่ยนที่โอเคเปลี่ยนที่ได้แล้วก็ตัวนี้ไปเก็บน้องตัวนี้บอกว่าเพิ่งจะได้รังไม่ทันไรก็โดนแย่งที่ซะแล้วน้องน่ารักมากตัวนี้ตัวสีขาวอ่ะน่ารักมากเลยนะตัวนี้ ตัวนี้น่ารักจังชอบตัวนี้สุดแล้วอะตรงนี้มีสะพานด้วยนะเนี่ย มีงูหรือเปล่าอะ ทำไมตอนนี้มันไม่มีงูอะเราไม่เห็นงูเลยนะ งูมันอยู่ไหนอะ เอ้ยมันไม่มีงูได้ไงเนี่ย มันโคตรน่าแปลกใจเลยนะที่ไม่เจองูเอ้ยอันนี้มีของอยู่หายไปแบบนี้รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลยนะครับเนี่ยกลัวว่ามันจะโผล่มาตอนที่เราแบบออกเดินทางอะ ไม่เอานะ <laughs> ไม่เอางูยักษ์ได้ไหมครับไม่อยากจะเจอเลยเดี๋ยวฟาร์มของก่อนแล้วกันนะตอนนี้ โอเคตอนนี้น่าจะฟาร์มของหมดแล้วนะ น่าจะไม่พลาดอะไร <laughs> หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเอาของมาเก็บก่อนแล้วกันนะได้ของมาไม่ค่อยเยอะเลยอะได้ของมานิดเดียวเองขอเก็บก่อนเก็บหนังก่อนนี่โอเคได้เหล็กมาด้วยนะอันนี้มีเหล็กเพียบเลยนะเนี่ยเอาเหล็กไปเผาแล้วกันนะพวกนี้โอเคแล้วก็อันนี้เก็บมาเอาเคมีใส่เข้าไปนี่อันนี้ เดี๋ยวรอเผาเหล็กก่อนแล้วกันอันนี้เหล็กเต็มตัวเลยอะเหล็กเยอะมากเลยนะเหล็กมีตั้งสิบอันเนี่ยเราไม่เจอที่เปิดหีบเลยนะที่นี่อะ มันไม่มีที่เปิดหีบหรือเปล่าทำไมเราไม่เจออ๋อนี่ไงที่เปิดหีบเดี๋ยวเราเอาหีบมาเปิดตรงนี้กันนะเจอที่เปิดหีบแล้ว น่าจะได้เห็ดให้น้องด้วยนะเอาหีบมาเปิดก่อน นี่ใส่เข้าไปครับได้อะไรครับอันนี้ขอเห็ดหน่อย ขอเห็ดหน่อยครับเอ้ยได้ได้ผลไม้ไม่ใช่ผลไม้เออผลไม้ถูกแล้วมันคือแบบพืชนะเอาไว้ปลูกได้โอเคได้เห็ดด้วยเดี๋ยวเอาเห็ดไปให้น้องเลยแล้วกันนะเอาให้น้องกินไปเลยจะได้ของไม่เต็มนี่น้องกินเห็ดไหม กินเข้าไป <laughs> น้องชอบเห็ดกินแล้วเมานี่น้องเมาน้องเมาเห็ด <laughs> ตาเคิมเลยนะน้องนี่เมาเห็ดเลยนะโอเคเรามาเก็บของก่อน มีอันนี้ด้วยนะเป็น tomato seed เรามาใส่เลยก็ได้มั้ง tomato seed เนี่ยใส่ไปเลยแล้วกันนี่ปลูกไปเลยครับหีบอันนี้เอาไปเปิดด้วยเอาหีบอันนี้มาเปิดด้วยนี่โยนเข้าไปเลย จะได้อะไรครับหีบอันนี้ ได้เหล็กไม่มีเห็ดหรอมีเห็ดไหมอ่ะเอ้ยนี่ไงมีเห็ดด้วยเอาไปให้น้องกินครับเห็ดนี้โอ้ของเต็มอีกแล้วของเต็มง่ายจังเลยเราเนี่ย <laughs> ของเต็มโคตรง่ายเลยนะเดี๋ยวของมาเก็บวนๆเก็บไปเรื่อยๆเก็บจนหมดอะบอกเลย โอเคตอนนี้เราต้องรอเผาแร่ก่อนนะเพราะว่าของเราเต็มมากเลยอันนี้ได้มาแล้วบาสได้บาสมาตั้งนานแล้วเนี่ยเผามานานมากอันนี้โอเคเก็บไป ของเยอะจังเลย ของเยอะเกินไปนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปเก็บเหล็กที่เหลือก่อนดีกว่านะเก็บเหล็กที่เหลือครับนี่อันนี้เก็บไปเอ้ยมีอันนี้ด้วยเคมีเก็บมา โอเคนี้โอ้ของเต็มอีกแล้วอะของเต็มค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันนะ part นี้ของเยอะจังเลยนะเนี่ยพอดีว่าเปิดหีบนี้ของเยอะมากรู้สึกว่าหีบนี้มันได้ของดีเหมือนกันนะมันได้ของเยอะอะอันนี้ทิ้งไม้ไปก่อนโอเคแล้วก็อันนี้เอามาสร้างต่อเอามาสร้างต่ออีกห้าอันครับนี่สร้างไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็ต้องเก็บด้วย copper copper ตอนนี้ก็เยอะเหลือเกินครับรู้สึกว่าหีบไม่พอนะเนี่ยต้องเก็บหีบนี้แล้วแหละ เก็บเข้าไปในหีบนี้แล้วกันนี่ขอแวะเก็บหน่อย <laughs> แล้วฝากไว้ในหีบนี้ก่อนแล้วกันนะนี่พวกเหล็กเนี่ยโอเคเราไปเปิดกาชากันดีกว่าตอนนี้ของโล่งและเก็บของจนครบแล้วครับมาเปิดกาชากันต่อเลยอันนี้มันเปิดไม่ได้นะเนี่ย artifact อันเนี้ยมันไม่ให้เราเปิดอ่ะมันไม่ให้เราเปิดเฉยเลยอ่ะโอเคเรามาสุ่มอันนี้ดีกว่าอุ้ยได้ใบ clover นี่ได้ต่อชีวิต <laughs> มาถึงก็ได้ใบ clover เลยนะครับอุ้ยระเบิดหนีก่อน โอเค <laughs> ระเบิดนี้มันแรงนะเนี่ยโดนทียี่สิบห้าเลยนะระเบิดอะโคตรแรงเลย สุ่มอุ้ยใบ clover อีกแล้วก็ยังดีครับได้ใบ clover เนี่ยได้คืนทุนอุ้ยได้น้องอุ้ยได้น้องสามอันเลย อะไรอะ อุ้ยได้ของใหม่เหรอ รถไฟแบบใหม่เหรอเป็นรั้วรถไฟอันใหม่นะเมื่อกี้นี้มันปลดล็อกอะน่าจะเป็นของใหม่โอเคสุ่มต่อก่อนตอนนี้ก็สุ่มไปเลยแล้วกันนะเหลือกี่อันเนี่ยตอนนี้เหลือสองอันโอเคเฮ้ยได้โทเค็นมาด้วยโอเคเก็บมาก่อน ขออีกขออีกโอ้โหได้โทเค็นอีกแล้วโทเค็นอันเดียวก็ยังดีนะขอน้องอีกขอน้องอีกโอ้ยระเบิดระเบิดหนีก่อน <laughs> ระเบิดนี้มันอันตราย เฮ้ยโอเคหลบได้หลบได้ยังไม่โดนยังไม่โดนเหลือกี่อันแล้วเนี่ยอ๋อหมดแล้วโอเคปาปากกระเป้าได้บ่อยจังเลยนะเดี๋ยวเรามาดูโครงเหล็กรถไฟอันใหม่กันดีกว่านะอันนี้เก็บของก่อน เก็บ copper ก่อนโอ้ของเต็มเออต้องใช้นี้แหละนี่อันนี้ใช้ได้เลยหรือเปล่ามันสร้างได้เลยใช่ไหมโครงเหล็กอันใหม่อ่ะดูเหมือนว่าเราต้องทำลายอันเก่าก่อนนะเนี่ย โครงเหล็กอันใหม่เนี่ยเออสร้างตรงนี้ได้ไหมนี่ไงโครงเหล็กอันใหม่ เป็นแบบว่ายนี่นะเป็นหลังคาครอบให้เลยอ่ะเป็นหลังคาครอบก็ดีดีอย่างนี้อ่ะเรามาสร้างเป็นหลังคาครอบดีกว่านะหรือออกให้หมดเลยนี่รื้อไปรื้อไปเราจะสร้างเป็นหลังคาครอบไปเลยนะอันนี้เป็น closed cabin นี่สร้างเข้าไปโอเคแบบนี้ก็ดีนะมันจะได้ปิดข้างบนอ่ะจะได้ไม่เห็นงู <laughs> จะได้ไม่เห็นงูไงโอเคเรียบร้อยต้องสร้างน็อตก่อนนะสร้างน็อตไปเยอะๆเลยครับพอดีว่าผมจะเอาไปสร้างรถไฟอันใหม่น่ะนี่สร้างน็อตขึ้นมาของเยอะมากตอนนี้ ของเต็มตัวเลย มี copper เหลืออยู่เก็บไว้นี่ก่อนแล้วกันเหล็กจะหมดแล้วนะเนี่ยตอนนี้ เหล็กใกล้หมดแล้วเผาเหล็กกันต่อดีกว่านะเผาเป็นเหล็กให้หมดเลยนะเพราะว่าตอนนี้เรา copper เยอะแล้วโอเคได้น็อตแล้วอันนี้ แล้วก็สร้างน็อตต่ออีกห้าตัวนี่สร้างมา มาสร้างหลังคาปิดรถไฟของเรากันดีกว่านะ นี่หลังคารถไฟครับแปะเข้าไปโอเคนี่ข้างหลังด้วยข้างหลังก็ต่อเพิ่มนี่โอเคเรียบร้อยคิดว่ามันน่าจะมีแบบว่าเป็นแบบแบบว่าหรูๆอ่ะเหมือนรถไฟที่เราเจอข้างทางนะอาจจะมีก็ได้นะแต่แค่นี้ก็ดีแล้วนะแค่นี้ก็มีหลังคาปิดแล้วอะแค่นี้ก็สวยแล้วอะ หลังคาสวยมากเอ้ยน้องน้องหลับ น้องกินเห็ดไหมมีเห็ดอีกอันอะน้องกินเห็ดไหมนี่ให้น้องกินเห็ดโอเคคิดว่าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้าดีกว่านะก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย ผมไม่มีงูอยู่ใช่ไหมตรงนี้ไม่มีหรอก <laughs> ไม่มีหรอกมั้ง